The world on this day.
Spider-Man Hulk Iron Man Thor เทพเจ้าสายฟ้า X-Men Fantastic Four กัปตันอเมริกา Doctor Strange และฮีโร่อีกมากมายจากจักรวาลมาเวลล้วนมาจากมันสมองและความคิดสร้างสรรค์ของผู้ชายคนหนึ่งที่รักการอ่าน และมีความฝันแต่เด็กว่าอยากเป็นนักเขียนที่ยิ่งใหญ่ เขาคนนี้ชื่อสแตนลีย์ที่มีชื่อเดิมว่าสแตนลีย์มาร์ตินลีเบอร์เขามีพื้นเพเป็นชนชั้นแรงงานที่ยากจน และเป็นชาวยิวอพยพจากประเทศโรมาเนีย เขาผ่านงานมาหลายอย่างในช่วงวัยรุ่น อาทิการเขียนประกาศข่าวมรณกรรมในหนังสือพิมพ์ และเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับศูนย์วัณโรค ในเวลาต่อมาร็อบบี้โซโลมอนคุณปู่ของเขาก็ได้ชักจูงให้เขาได้เข้าทำงานในนิตยสาร Timely Comics ในฐานะผู้ช่วย ก่อนที่นิตยสารจะได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น Marvel Comics อย่างที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ ผลงานแรกของสแตนลีย์ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1941 ซึ่งก็ทำให้เขาได้ฉายแววอัจฉริยะจนได้เป็นบรรณาธิการตั้งแต่อายุได้เพียง 19 ปี คาแรคเตอร์ของซูเปอร์ฮีโร่ของสแตนลีย์นั้นมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง เพราะเขามักจะสอดแทรกธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งรัก โลภโกรธหลงลงไปในตัวละครด้วยทำให้เราเห็นว่าทุกคนไม่ได้ดีเลิศ perfect เพียงอย่างเดียว เห็นได้จากการแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่ายของเหล่าฮีโร่อเวนเจอร์สในภาค Civil War การควบคุมอารมณ์ของ Hulk หรือความหลงตัวเองของ Iron Man ซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้แม้จะมีพลังพิเศษ แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับปัญหาในชีวิตประจำวัน แค่เพราะว่าเขาเป็นฮีโร่และมีพลังพิเศษ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีปัญหาเลยสแตนลีย์เคยกล่าวไว้ในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่ง อันที่จริงสแตนลีย์เองก็เคยล้มเหลวจนหมดตัว และหุ้นส่วนต้องจำคุก แต่เมื่อสไปเดอร์แมนสามารถสร้างปรากฏการณ์ในปี 2002 ก็ทำให้ความสำเร็จหลั่งไหลมาสู่เขาอย่างไม่หยุดหย่อน จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2561 นอกจากเขาจะสร้างซูเปอร์ฮีโร่ให้เป็นขวัญใจผู้คนทั้งโลกแล้ว เขาก็ยังเป็นขวัญใจชาวไทยจำนวนไม่น้อยด้วย เพราะเมื่อประเทศไทยต้องประสบกับอุทกภัยครั้งใหญ่ เขาเคยทำวิดีโอคลิปพิเศษ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทำให้ถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไปเพียงใด พวกเราก็ยังจดจำซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตจริงของเราอย่างไม่มีลืมเลือนสแตนลีย์
The world on this day.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of thaipost newspaper.